สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม mysterymidir นะครับในเกม Need for Speed No Limit นั่นเองนะฮะซึ่งคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิป Special Walk Event นะครับซึ่งผมก็จะมาบอกค่า stat ของรถนะครับผมรวมไปถึงอะไรนะครับแล้วก็วิธีการผ่านอีเวนต์นั่นเองนะครับผม และรถของเราในวันนี้นะครับนั่นก็คือ Pontiac Firebird นั่นเองนะครับในอีเวนต์ใหม่นะครับก็มีชื่อว่า Crewtrial นั่นเองนะครับผม เราก็มาเริ่มกันที่ใบอัพดาวกันก่อนเลยนะครับผมเริ่มที่2ดาวนะครับใช้25ใบนะฮะ3ดาวก็เช่นกันนะครับใช้25ใบเท่ากันนะฮะ4ดาว30ใบนะครับแล้วก็5ดาว50ใบนะครับ สุดท้ายที่6ดาวนี่ยังไม่ทราบข้อมูลนะครับผม ต่อด้วยค่า stat นะครับผม Top Speed นะครับสูงสุดอยู่ที่ 3,200 นะครับค่า Accelerate นะครับสูงสุดที่ 7,995 นะครับ และค่า nitro นะครับสูงสุดที่ 5,877 นั่นเองสุดท้ายที่ค่า PR นะครับสูงสุดที่ 654 นะครับ และรถคันนี้นะครับสามารถหาได้นะครับจากการเล่นอีเวนต์ต่อมาเลยนะครับเป็นอีเวนต์ที่2เลยนะฮะของรถใหม่นะครับผม ส่วนอุปสรรคของด่านนี้นะครับจะเป็นพวก challenge นะครับที่จะมีให้ทำนะฮะ แต่เอารวมๆแล้วมันก็ผ่านได้ง่ายครับไม่ยากจนเกินไปนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผม คลิปหน้าจะเป็นรถอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับบาย